คุณเป็นโรคเปรียบเทียบตัวเองในโลกโซเชียลหรือเปล่า การเปรียบเทียบนะคะเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่ต้องพบเจอตลอดช่วงชีวิตของคนเราค่ะ ด้วยความจำเป็นในการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมคนหมู่มาก เราจึงพยายามหาบรรทัดฐานอะไรบางอย่างมาเป็นสิ่งชี้วัดตัวตนของเรา เพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความคาดหวังของสังคม แต่จะเป็นอย่างไรหากมีใครที่คอยหมกมุ่นอยู่กับการเปรียบเทียบจนไม่สามารถหาความสุขในชีวิตได้เลย โรคเปรียบเทียบนะคะ เป็นภาวะความทุกข์ใจที่เกิดจากการติดอยู่กับวังวนความคิด ในการนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าคนอื่นมีสิ่งที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่าง หน้าตา ทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงาน ผลการเรียน หรือแม้หรือแม้แต่รูปแบบการใช้ชีวิต ซึ่งการวนเวียนอยู่กับความคิดดังกล่าว เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดทั้งความรู้สึกอิจฉา ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หมดกำลังใจ หรือขาดความมั่นใจในตัวเอง จนไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนเลยค่ะ ไม่อยากทำอะไร และไม่อยากพบเจอกับใครอีก เป็นความผิดหวังครั้งสำคัญในชีวิตที่ไม่สามารถเป็นหรือครอบครองสิ่งดีๆได้เหมือนกับคนอื่น ภาวะความทุกข์ใจเช่นนี้ ถูกกระตุ้นให้แพร่หลายด้วยอิทธิพลของโลกแห่งการสื่อสารไร้พรมแดน ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงโซเชียลมีเดีย หรือโลกเสมือนจริงที่สร้างรูปแบบความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยได้ในทุกที่ทุกเวลา จากเดิมที่การเปรียบเทียบเกิดขึ้นในวงจำกัดเพียงกลุ่มคนที่มีความใกล้ชิด แต่ทุกวันนี้ในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และข้อมูลใหม่ๆจากผู้คนมากมายบนโลกออนไลน์ ใครหลายคนกำลังซึมซับความรู้สึกหวั่นไหว ไม่มั่นคงในจิตใจที่เกิดจากการที่เราเนี่ยนำตัวเองไปเปรียบเทียบ และแข่งขันกับสิ่งที่คนอื่นนำมาแสดงให้เห็นบนโลกโซเชียลโดยไม่รู้ตัว ความรุนแรงของภาวะความทุกข์จากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโลกโซเชียลนั้น โดยมากขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันทางจิตใจของแต่ละคนเป็นสำคัญ บางคนสามารถแปรเปลี่ยนความแตกต่างเป็นแรงผลักดัน แต่หลายคนยิ่งใช้โซเชียลมีเดียมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องทนทุกข์ทั้งร่างกายและจิตใจ พาความคิดดำดิ่งอยู่กับความไม่พอใจในตัวเอง คิดมาก คิดซ้ำไปซ้ำมาจนเกิดความวิตกกังวลและเครียดสะสม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้า เปลี่ยนตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ตัดสินตัวเองเป็นคนไร้ค่า รู้สึกสิ้นหวังในชีวิต และหมดกำลังใจที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพื่อไม่ให้เผลอตัวเข้าสู่วังวนความทุกข์ใจจากโรคเปรียบเทียบตัวเองในโลกโซเชียลมีเดีย ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องตรวจสอบการใช้งานโซเชียลมีเดียของตัวเองอยู่เสมอ ด้วยการสังเกตพฤติกรรมของตัวเองว่า หากเรามีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ นั่นหมายถึงเราอาจจะอยู่ในภาวะการเป็นโรคชอบเปรียบเทียบดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ติดนิสัยใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสอดส่องความเป็นไปของคนอื่นตลอดเวลา จะด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรือมีเหตุผลอะไรก็ตามที หากต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันไปกับการเฝ้าจับตามองดูจอสมาร์ทโฟน เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตทุกเรื่องราวที่คนอื่นนำเสนอ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน รับประทานอะไร หรือซื้อสินค้าอะไรมาใช้บ้าง ข้อสอง เกิดความรู้สึกทางลบต่อสิ่งต่างๆที่พบเห็นในโซเชียลมีเดีย หากเกิดความรู้สึกอิจฉา โกรธ และไม่พอใจ ที่เห็นความสำเร็จ หรือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนอื่น หรือพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่า ใครๆก็เป็นอย่างนั้นได้ แต่ในใจกลับรู้สึกร้อนรน ไม่มีความสุข มากกว่าความรู้สึกในทางบวก ที่จะเกิดเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นแล้ว นี่คงไม่ใช่สัญญาณที่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ข้อสาม รู้สึกถึงการยอมรับสภาพว่าตัวเองคงไม่สามารถทำได้ หรือมีได้เหมือนคนอื่น หากเรื่องราวในโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก ถึง หากเรื่องราวในโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ทำให้เรามักรู้สึกถึงการยอมรับสภาพว่าตัวเราเนี่ยคงไม่สามารถทำได้ หรืออาจทำแล้วได้ผลไม่ดีอย่างคนอื่น การใช้งานโซเชียลมีเดียเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น จึงเท่ากับเป็นการลดทอนคุณค่า และความมั่นใจในตัวเองที่มีอย่างจำกัดอยู่แล้ว ให้ลดน้อยลงไปอีก กลายเป็นเครื่องมือที่ตอกย้ำความคิด ความรู้สึกในทางลบที่มีต่อตัวเอง และสร้างความทุกข์ใจจนยากที่จะเยียวยา ข้อสี่ เกิดความรู้สึกอยากได้ หรืออยากทำตามเหมือนคนอื่น เมื่อสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากได้ หรืออยากทำตามเหมือนกับคนอื่น โดยยากที่จะหักห้ามใจไม่ให้คิดเอา ไม่ให้เก็บเอาไปคิดอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่สิ่งนั้นหรือเรื่องราวนั้นไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมและมีความจำเป็นสำหรับเราเลย หรืออาจยังไม่สามารถหาซื้อมาไว้เป็นของตัวเองได้ในเวลานี้ จนต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ทำเรื่องที่ผิด หรือทำอย่างหนึ่งอย่างใด โดยขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบถี่ถ้วน ข้อห้า เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปด้วยการพยายามเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นในโลกออนไลน์ รู้สึกดีที่ได้นำเสนอเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองดูดี ได้รับการยอมรับและคำชื่นชมจากคนอื่น ต้องการอยู่เหนือกว่าใครในโลกออนไลน์ แต่ความรู้สึกจะพลิกไปในทางตรงกันข้ามทันทีที่การนำเสนอของตัวเองไม่ได้รับความสนใจหรือไม่มีการตอบสนองไปในทางที่คาดหวัง จนเกิดมุมมองและการแสดงออกที่ไม่ดีกับคนอื่น การเข้ามาในการเข้ามาของโลกโซเชียลมีเดียได้สร้างผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบต่อการใช้ชีวิตในหลายๆด้านนะคะ และการเปรียบเทียบในโลกโซเชียลอาจนำพาความทุกข์มาให้เราได้ เราจึงควรตรวจสอบความสมดุลในการใช้ชีวิตอยู่เสมอ โดยการจัดการชีวิตอย่างเหมาะสม ทั้งในโลกความเป็นจริงและในโลกออนไลน์ เนื่องจากการพบปะและมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในการดำเนินชีวิตยังคงมีความสำคัญต่อการพัฒนาตัวเองในฐานะสมาชิกของสังคม จึงจำเป็นต้องให้น้ำหนักความสำคัญ และเวลามากกว่าการหมกมุ่นติดตามสิ่งต่างๆในโลกเสมือนจนห่างจากโลกที่จับต้องได้ไปในทุกขณะ และจะเป็นเรื่องที่ดีมากหากเราเข้าใจความแตกต่าง ยอมรับและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และเปลี่ยนความแตกต่างนั้นเป็นพลังในการผลักดันตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เราก็จะไม่รู้สึกทุกข์ใจ แล้วเราก็จะไม่อยากเปรียบเทียบกับใครอีกนะคะ